ดูน้องบึงบึก แม่เอานอน ไอ้ถุงปุ๋ยมันก็ไม่ยอมนอน มันก็ขึ้นมานอน <laughs> บนเก้าอี้เหมือนเดิม <laughs> แม่เลยไม่ได้นั่งเก้าอี้ทำงาน เออ กูได้ยืนย่องย่อปวดขาอยู่เนี่ย เออ มึงรู้ไหมบึงบึก เออ มากวนแม่ แม่ไม่ได้นั่งเก้าอี้เลยเนี่ย มึงมาจองเก้าอี้แม่เลยเนี่ย <laughs> โอ้ย ยอมจริงๆเลยว่ะ ขนาดปูผ้าถุงปุ๋ยให้นอนมันยังไม่ยอมนอน มันยังมานอนเก้าอี้แม่เหมือนเดิม <laughs> นั่น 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 มึง นอนสบายจริงๆเลยมึง เออ อีนางงาม <laughs> เอ้ย นอนเก้าอี้แม่สบายดีแม่ บึงบึกไม่อยากนอนที่ต่ำ อยากนอนที่สูง เออ มึงนอนที่สูงแหละ กูเลยไม่ได้นั่งเก้าอี้เลยเนี่ย รู้ไหมเนี่ย <laughs> กูเลยได้ยืนทำงาน เออ บึงบึกไม่สนใจ บึงบึกง่วงนอนจะนอนก่อน เออ เออ มึงนอนไป อีนางงาม เออ เฮ้ย เหนื่อยกับน้องหมา เหนื่อยกับน้องบึงบึก ตัวอื่นก็ไม่มากวนนะ มากวนแต่น้องบึงบึกตัวเดียว ทีแรก เมื่อวานนี้เขาเคยได้มานอนเก้าอี้แม่ วันนี้พอเห็นแม่เอาเก้าอี้มานั่งทำงาน มันก็ขึ้นมานั่งข้างหลังแม่เลย แม่นั่งเก้าอี้อยู่ มันก็ขึ้นมานั่งข้างหลังแม่เลย แม่ก็เลยต้องไปหาถุงปุ๋ยมาปูให้มันนอน เออ พอปูถุงปุ๋ยให้นอน มันก็ไม่ยอมนอนอีก มันก็ขึ้นมาแย่งเก้าอี้แม่นั่งนอนอีกทีนี้ แม่ก็เลยต้องปล่อยให้มันนอนเลย <laughs> เมื่อกี้เอาถุงปุ๋ยคลุมมันไว้ไม่ให้แดดส่องมัน มันจะได้ไม่ร้อน <laughs> เอ้ย กูยอมมึงจริงเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ย อีนางงาม มันไม่ได้มาช่วยนะ มันมากวนนี่นะ กวนให้แม่ทำงานไม่ได้ กวนให้แม่ลำบากได้ยืนทำงาน <laughs> วันนี้แม่ก็มาถอนหญ้าออกจากข้าว เราก็หว่านข้าวข้างๆบ้านนี้แหละค่ะเพื่อนๆ หว่านข้าวข้างๆบ้าน ตรงไหนมันหญ้าเยอะแล้วก็ถอนออก พอหญ้าออกแล้วเราก็ดำใหม่ ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ แล้วก็เสี่ยงไป <laughs> ดีกว่าปล่อยให้หญ้ามันรก <laughs> แม่ก็เลยเหนื่อยกับน้องหมาเลยวันนี้ แทนที่จะได้นั่งเก้าอี้ มันก็มาจองเก้าอี้แม่นอนเลยทีนี้ เดี๋ยวแม่ก็จะทำงานต่อแล้วค่ะ จะถอนหญ้าออกจากข้าวสักหน่อย เนี่ยดูที่เรายังไม่ได้ถอน ก็รกอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ รกมาก อันนี้ที่เราถอนออกแล้ว นี่เราถอนออกแล้ว ก็ทำไปมันอยู่ใกล้บ้าน วันนี้ก็เป็นเพื่อนชมน้องบึงบึกมากวนแม่ เออ แทนที่แม่จะได้นั่งเก้าอี้ก็ไม่ได้นั่งเพราะน้องบึงบึกนี่แหละ <laughs> แม่ก็เลยต้องยืนทำงาน ก็เลยเหนื่อยเลยทีนี้ปวดขาเลย เออวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ให้ชมน้องหมาค่ะ ชมน้องบึงบึก น้องบึงบึกมากวนแม่